สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนๆซูเปอร์ไบค์นะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับรถแต่งที่ต้องบอกเลยนะครับว่าสุดที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็นรถโมเดลใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเปิดตัวแล้วตอนนี้ ผมก็อยู่หน้าเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าสำนักก่อนเลยนะครับ แนะนำตัวนะครับ
อ่าสวัสดีครับ ผมวุฒินะครับ เจ้าสำนัก WD Racing นะครับ
นี่แหละครับ คนที่ดูโปรเจกต์คันนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะรบกวนพี่วุฒิแนะนำรถคันนี้หน่อยเพราะว่า ADV350 เนี่ยถือว่าเป็นรถ Adventure Scooter เป็นเป็นสไตล์
ใช่ครับ
เอส ยู วี Bike นะครับแล้ววันนี้จับพลัดจับผลูมาแต่ง
ใช่ เป็น racing เลย
เป็น racing
ใช่
ถือว่าเป็นคอนเซปต์เป็น racing จ๋ามาเลย
เสือจิ้งจ่าเลยแบบเตี้ยมอบมาเลย
เตี้ยแบบหมอบมาเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะรบกวนพี่วุฒิแนะนำคันนี้หน่อยว่าแต่งอะไรไปบ้างมีอะไรบ้างของแต่งที่แบบ rare item แล้วรวมไปถึงหลายๆ คนอยากจะรู้กับ budget ราคาคันนี้หมดไปกี่บาท ฝากพี่วุฒิแนะนำคันนี้หน่อยครับ
ได้เลยครับ คันนี้ก็ซื้อมือหนึ่งมาเลย ศูนย์กิโล
ศูนย์โลแล้วทำเลย
แล้วทำเลยเราไม่ขี่เลยนะครับ
ฮะ
ก็เริ่มแรกก็รื้อชุดสีไปพ่นทำสีก่อน
ทำสีใหม่ทั้งคันเลยใช่ไหมพี่
ทำสีใหม่ทั้งคันครับ สี
ก่อนหน้านี้เป็นสีอะไรครับ
สีแดงครับ
คือซื้อตัวแต่งมาแล้วก็
ซื้อตัวแต่งมาเลยครับ
ยังไม่พอใจ
ยังครับ เราต้องทำให้มันดูแตกต่างกว่านั้นครับ เราจะสร้างคอนเซปต์ให้มันเป็นรถ adventure แต่ว่าเรามาทำเป็น racing ครับ
เอาง่ายๆว่าตอนซื้อมานี่คือมีโปรเจกต์ในหัวอยู่แล้วว่าเราต้องได้โมคันนี้ได้ modify คันนี้แน่นอน
คือตั้งแต่มีข่าวว่าจะออก ADV สามห้าศูนย์ ออกมาเนี่ย
ฮะ
ทางร้านก็มีคิดโปรเจกต์ไว้แล้ว เตรียมพร้อมไว้ก่อนนานแล้ว มองอะไรไว้แล้วว่าจะเราจะเติมเสริมเติมอะไร
อือฮึ
ให้มันดูแตกต่างนะครับ
ก็เลยเป็นคันนี้ขึ้นมาเปลี่ยนสีใหม่ มีเล่นลูกเล่น Kevlar ไปด้วย
Kevlar บางชิ้นครับ คือตัวนี้จะเราจะไม่ใส่ Kevlar ทั้งคันนะครับ เพราะว่ามันจะดูไม่มี texture มันจะเลื่อมไปหมดเลย ตัวนี้ก็จะให้เป็นเงาบ้างด้านบ้าง
อ๋อ เป็นจุดๆไป
ใช่ครับ
เรามาพูดถึงอีกหนึ่งจุดเลยหลังจากที่พี่พุทธเนี่ยลงรูปไปใน Facebook แล้วเรามาถ่ายเนี่ยระบบช่วงล่างด้านหน้านี่ ก่อนหน้านี้ก็เป็น upside down อยู่แล้วแต่ก็คือยังไม่ยังไม่
เป็น up แต่ มันเล็กไปหน่อย
เล็กไปนิดนึง
เป็นเป็นแค่แกนสามสิบเจ็ดมิลเองครับ
อันนี้จับใส่อะไรไปครับ
ตัวนี้เป็นโช้ค Öhlins แท้ของ Ducati แกนตัวนี้จะเป็นสี่สิบสามมิลนะครับ ตัวนี้ระบบเบรกก็ใส่เป็น Brembo เอช พี ร้อยมิลนะครับ เป็นแบบปั๊มคู่นะครับ จับกับจาน Metal Zone นะครับ เพราะว่าสามารถจะกลับจานดิสได้ให้ทิศทางมันถูกต้องถ้าเป็นยี่ห้ออื่นที่มันจานลายมันไม่สมมาตรเนี่ย
อ๋อหัวจาน
เวลาเรามากลับจานเนี่ยมันจะกลับไม่ได้ครับ เราก็ต้องเลือกจานที่สามารถจะกลับกลับใบจานได้ แล้วก็เหมือนกันทั้งคู่ มันจะได้สวยทั้งคู่ ด้านบนนะครับ จะเป็นปั๊มโลโก้แดงนะครับ ซ้ายขวาเบอร์สิบเก้ากับสิบหก
อ๋อ เพราะว่า สิบเก้า นี่คือเพราะว่าเป็นปั๊มปั๊มคู่อยู่แล้วด้วยต้องใช้เบอร์
ใช่ครับ
สิบเก้า
ใช่ครับ แล้วก็ บนแฮนด์เนี่ยก็จะมีประกับ ดับเบิลยู อาร์ เอส เป็นของตรงรุ่น Ducati วี โฟร์ นะครับ แต่เราเอามาแปลงใส่นะครับ เรามา wiring สายใส่ให้กับรถคันนี้นะครับ
อืม ก็คือใช้ได้ปกติหมดออกสวิตช์ off run ได้หมดเลย
ใช้ได้ปกติ ได้หมดทุกอย่างครับ แล้วก็เป็นประกับ Active Evo ทู นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของประกับ Active นะครับปลอกแฮนด์ก็จะเป็น Daytona นะครับ ปลายแฮนด์ Daytona นะครับ ส่วนปั๊มหลังปั๊มหลังเนี่ยจะใช้
ครับ
Brembo หกสิบสี่ มิล บ้านเราก็จะเรียกแมงสาบ
นี่ก็คือเป็นปั๊มแมงสาบ
แมงสาบสูบทองครับ
เป็นลูกสูบทอง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือขึ้น spacer ขาอะไรใหม่หมด
ใช่ครับ ต้องขึ้น spacer ตอนนี้ขาแบบนี้ยังไม่มีขายครับ คือผมก็ ซี ซี ขึ้นมาเลย สร้างขึ้นมาเลย เฉพาะมันเลย
สร้างใหม่คันนี้เฉพาะ
เฉพาะเลยครับ
หน้าล้อเป็น เอ็ม เค
ใช่ครับ
เป็นล้อฟอร์ใช่ไหมครับปั๊มจานเรามาพูดถึงในส่วนของด้านหลังกันบ้างจากปั๊มแมงสาบแล้วเนี่ยเห็นท่อไอเสียด้วย
ท่อไอเสียตัวนี้จะเป็นท่อของ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เป็นท่อเทอร์มินะครับ เอามาตะปลายนะครับ แล้วเราก็ไปสร้างขึ้นคอท่อไทเทเนียมเอง
เสียงเร้าใจไหมครับสำหรับพี่
แล้ว ก็ตอนนี้มันเป็นท่อตัวนี้มันเป็นยูโรโฟนะครับ มันจะยังไม่ได้ถอดจุกลดเสียงนะครับ เสียงก็แหลมๆนิดนึง แต่ว่าก็ยังมีความเป็น racing อยู่นะ เสียงอิตาลี sound อ่ะอ่า
อิตาลีซาว
อ่า Italian sound อ่า
เมื่อกี้ผมแอบเห็นอีกหนึ่งส่วนหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตกระจกข้าง Rizoma
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น Rizoma Stealth นะครับ
อันนี้คือเป็นเป็นรุ่นพิเศษ
ของแท้ของแท้ Rizoma Stealth นะครับ แต่มันเป็นตรงรุ่นของ วี โฟร์ Ducati วี โฟร์ ครับ เราก็มาจัดทรงจัดมุม
เพราะว่าดูแล้วมันลงตัวมากๆเหมือนเหมือนเป็นกระจกสร้างแบบ aerodynamic เหมือนมีปีกไว้กดด้วย
ใช่ เหมือนสร้างมาเพื่อ เอ ดี วี คันนี้เลยครับ อันนี้คือคอนเซปต์ที่คิดไว้แล้วนะครับ คิดไว้ก่อนมีได้รถอีกนะครับ ทุกอย่างที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ คือผมคิดไว้หมดแล้ว
ถือว่าคอนเซปต์นี้พี่วุฒิคิดไว้อยู่แล้ว
คิดไว้แล้วครับ
แปลว่ากระจกตรงนี้ก็คือว่าเตรียมไว้มานานแล้ว
ผมใส่กับ Forza ก่อนแล้ว
อ๋อ
อ่า ผม ผมใส่กับ Forza รถ รถของผมเองก่อนแล้ว แล้วมันออกมาดี มันออกมาดูดีสวย แต่ราคามันแพงไปหน่อยนะครับอ่า
แต่ถูกใจไม่มีคำว่าแพงอยู่แล้ว
บางคนอาจจะมองว่าแพงนะครับแต่สำหรับผมมองว่า
ครับ
ถ้าวันนี้มันเราซื้อของแต่งที่ลงตัว แล้วเราถูกใจ เราสามารถจะ
พร้อมจ่าย
พร้อมจ่ายมันได้ครับ
พูดถึงระบบช่วงล่างด้านหลังกันบ้าง
อ่า
ใช้เป็นของอะไรพี่ตอนนี้
ด้านหลังก็จะเป็นโช้ค Öhlins นะครับ เป็นรหัส สี่สามศูนย์ นะครับ เป็นความยาว สี่ร้อย มิลนะครับ เทียบกับของเดิม ของเดิมคือ สี่ร้อยสี่สิบห้า มิลนะครับ ตอนนี้ตัวนี้เป็น
สี่ร้อยสี่สิบห้า
สี่ร้อย เท่ากับว่าเราโหลดมา สี่สิบห้า มิล ตรงนิ้ว
ด้านหน้าโหลดไปเท่าไหร่พี่
ด้านหน้าโหลด
ถ้าถ้าเป็นนิ้ว
สาม นิ้วครับ
สามนิ้วหลังหายไปสี่สิบห้ามิล
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้คือหมอบเลย
หมอบมาเลย
ทรง racing ของจริงเลย
เรามาพูดถึงในส่วนของระบบแคร้งสายพานกันบ้างเพราะว่าเมื่อกี้ที่ถ่ายสังเกตไปแล้วถ้าหลายๆคันที่ออก ADV สามห้าศูนย์ ไปเนี่ย
อืม
ตัวแคร้ง นะครับก็จะมีหม้อกรองอยู่
ใช่ครับ
ใช่หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
คันนี้ไม่มีแล้วทำอะไรไปครับคันนี้
ถ้าเรา ถ้าเราจะ racing เราต้องถอดหม้อกรองออกครับถ้าเป็น racing ต้องถอดหม้อกรองเป็น concept เลยหม้อกรองก็จะเป็นของ Stage หกนะครับ Stage หกของแท้
Stage หกนี่คืออะไรครับแบบขยายความนิดนึงครับ
Stage หกเนี่ยเป็นเป็นสำนักแต่งขายอุปกรณ์แต่งรถของอิตาลีนะครับ
ก็เหมือนเหมือนในโช้คหน้ารถหลายๆคันเป็น
อ่า
Stage หก
Stage หกโช้คเวฟโช้คดีโอเอ็กอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับกองตัวนี้ก็จะเป็นของ Stage หกทั้งคู่กองคู่ใส่สองอันเลยใส่สามทางแล้วก็ใส่กองคู่สองตัวเลยเพื่อความแตกต่างแล้วก็ดู racing มากขึ้น
ก็คือเอาง่ายๆคือถ้าเป็นวัยรุ่นมองมองกันคันนี้ดูดสดแน่นอน
ไม่เชิงดูดสดครับเพราะเรายังมีกองอยู่ถ้าดูดสดจะไม่ต้องมีกองถามว่ามันกองละเอียดเหมือนเหมือนกองเดิมไหมไม่ใช่ครับแต่ว่าได้เสียงที่เร้าใจแน่นอน
ก็คือดูดอากาศโฟขึ้นแน่นอน
โฟขึ้นแน่นอนครับ
อ๋อนี่อันนี้คันนี้ก็เหมือนมีหมกแบบเล็กๆน้อยๆมีเราทำการทำโมข้างโอเพนหรือว่าทำอะไรคันนี้ไหมครับ
หมกหมกเล็กๆน้อยๆ คันนี้คือเครื่องยนต์ชุดข้างชุดสายพานนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ก็คือยังเดิมๆอยู่แต่สภาพ
เพราะรถคันนี้มันก็คือศูนย์โล ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ณวันนี้
ณวันนี้ก็ยังเท่านี้อยู่ก็ก็เราก็ขี่มาถ่ายเนี่ยก็ไม่เกินสองกิโล
ไม่เกินสองกิโลนะวันนี้ก็ยังเอาง่ายๆไม่ถึงสิบโล
ใช่ ครับ
หลายๆคนรอตอนนี้อยู่ budget คันนี้หมดไปกี่บาทครับ
คันนี้นะครับที่รวบรวมได้นะครับที่ที่มีบินนะก็คือ ห้าแสนหกหมื่น บาทครับ
ห้าแสนหก
ใช่
รวมราคาตัวรถไหมครับ
ไม่รวมครับรถตัวนี้ซื้อสดมาโดนบวกราคาไปนิดหน่อยก็คือ สองแสนสองหมื่น
สองแสนสอง ห้าแสนหกบวกสองแสนสองซื้อบิ๊กไบค์ดีไหมครับ
เจ็ดแสนแปดหมื่น
<laughs> มีคำถามไหมครับ
ครับ
เวลาทำรถแล้วแบบแต่งไปขนาดนี้แล้วทำไมไม่ซื้อบิ๊กไบค์ไปเลย
ก็ล่าสุดก็เจอก็คือแต่งขนาดนี้ทำไมไม่ซื้อทีแม็กขี่
อืม
คือผมแต่งรถเนี่ยในสำนักเนี่ยก็คือจะแต่งรถสไตล์เนี้ยครับ
ฮะ
อ่า budget ก็จะประมาณเนี้ยของแต่งก็จะราคาสูงแบบเนี้ยคนจะมีคำถามทันทีว่าเอ้ยแต่ง X-Max ขนาดนี้ทำไมไม่ไปซื้อ T-Max ขี่ทำไมไม่ไปซื้อตัวพันขี่
อ่า
ถามว่าวันนี้เราอยากแต่งอะไรอ่าบางคนแต่งมังกี้สามสี่แสน
แต่งได้
เขาก็มีความสุขในการแต่งมังกี้เขาอยากแต่งมังกี้เขาไม่ได้อยากขี่
อ่ะ
T-Max
อืมถือว่าคันนี้นี่ถูกใจไหมครับสำหรับการแต่งในอนาคตจะมีการเพิ่มเติมอะไรไหมครับคันนี้
ก็ในอนาคตจะมีเพิ่มจอนะครับจอของ เอ ไอ เอ็ม นะครับ
อ่ามีจอซิ่งด้วย
ใช่ครับเป็นของอิตาลีนะ
ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวจะมีจอสีเข้ามา
ใช่ครับจอสี
มีจอสีเพิ่มเข้ามาด้วย เอาละครับนี่ก็คือ New ADV สามห้าศูนย์ นะครับถือว่าเป็นรถรุ่นแรกๆนะเป็นรุ่นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่ถึงเดือนแล้วก็แต่งได้สุดขนาดนี้ถือว่าเป็นคันแรกๆในประเทศไทยเลยนะครับสำหรับจากที่ Superbike เนี่ยสังเกตมาเลยการแต่งรถอันนี้เดี๋ยวจะผมจะรบกวนพี่วุฒิเนี่ยฝากร้านสักนิดนึงครับสำหรับการตกแต่งสไตล์นี้แบบนี้นะครับที่ร้านพี่วุฒิรับทำอะไรบ้างพี่
ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า WD Racing นะครับอยู่นครปฐมนะครับ
ฮะ
อยู่สามควายเผือกนครปฐมนะครับ
ครับผม
ก็คือสไตล์ของร้านก็จะเป็นแบบประมาณว่าเอ่อเป็นงานสร้างงาน custom นะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี อะไรเงี้ยครับสร้างตามความต้องการของลูกค้าลูกค้าอยากได้ลายไหนแบบไหนเนี่ยครับทางร้านเนี่ยจะจะผลิตให้มีจำหน่ายให้มีบริการให้
ก็คือหาอะไรติดตั้งบริการทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ ทำตามงบนะครับมีงบเท่าไหร่ผมตามทำนั้นแต่ว่าเราจะทำให้ลงตัวที่สุดถึงงบน้อยก็จะทำให้ลงตัวที่สุด
อืม ก็คือทำตามงบทุกอย่างอยู่บนความปลอดภัยทั้งหมดเลย
ทุกอย่างจะใช้ได้จริงแล้วก็มีมาตรฐานปลอดภัยครับ
นี่แหละครับสำหรับสำนัก WD Racing นะครับสำหรับใครที่ต้องการตกแต่ง Modify ตัวรถนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นเพจให้ดูข้างล่างของตัววิดีโอนะครับสุดท้ายนี้นะครับยังไงผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยสำหรับการตกแต่ง Modify ตัว ADV สามห้าศูนย์ ไว้เป็นแนวทางด้วยนะจากสำนัก WD Racing อยากแต่งอยากสวยนะครับอย่าลืมความปลอดภัยนะครับตรงนี้นี่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยยิ่งเป็น
ใช่ครับ
Scooter
ใช่ครับ
ผมคิดว่าตัวระบบเบรกระบบช่วงล่างเนี่ยเป็นลำดับความสำคัญต้นๆเลยนะครับสำหรับการแต่งรถคันนี้ผมก็ต้องขอฝากรถแต่งคันนี้ไว้ด้วยนะไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับการแต่งรถ Scooter ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมีรถคันไหนหรือว่าจากสำนักพี่วุฒินะมาให้ติดตามชมกันอีกนะครับยังไงขอฝากแฟนๆซูเปอร์ไว้ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ